เทคนิคกระปุกสามใบที่คนรวยสอนลูกค่ะครูเก๋ MoneyMOM นะคะ ลูกวัยอนุบาลตอนปลายจนถึงวัยประถมเนี่ยก็เป็นเด็กที่โตประมาณหนึ่งแล้ว คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนลูกเรื่องการจัดการเรื่องการเงิน การออมเงิน การใช้เงินได้ง่าย ๆ ค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ครูเก๋อ่านมาจากหนังสือและนำมาสอนลูกตัวเองเหมือนกันค่ะ เรียกว่าเทคนิคกระปุกสามใบค่ะ กระปุกใบแรกนะคะก็คือจะเป็นกระปุกใช้จ่ายค่ะ ก็คือใบนี้ค่ะ อันนี้เป็นของลูกจริงๆเลยเห็นไหมคะเขียนว่าจ่าย อันนี้แล้วก็จะมีรูปเงินอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องก็จะให้เขาวาดรูปไว้ด้วย กระปุกใช้จ่ายเนี่ยค่ะ ก็คือครูเก๋จะให้ลูกแบ่งเงิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าขนมที่ได้ และใส่ในกระปุกใบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นกระปุกใบที่สองค่ะ ก็คือเรียกว่ากระปุกออมเงินหรือกระปุกห่านทองคำค่ะ ก็คือลูกจะวาดรูปห่านไว้ด้วยนะคะ ซึ่งกระปุกใบนี้ครูเก๋จะให้ลูกการเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใส่ในกระปุกใบนี้ก่อนเลย และกระปุกใบที่สามค่ะ คือกระปุกบริจาค ทุกๆ ครั้งที่เขาได้เงินค่าขนมนอกจากเขาจะแบ่งไปไว้ที่กระปุกใช้จ่าย กระปุกเงินออมแล้วเนี่ยครูเก๋ก็จะให้เขาแบ่งใส่กระปุกบริจาค ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะต้องแบ่งปันส่วนเงินของตัวเองเนี่ยนำไปบริจาคให้เขาได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งปันคืนสู่สังคมด้วยค่ะ และเมื่อครบหนึ่งเดือนนะคะครูเก๋ก็จะให้เขานำเงินจากกระปุกใบที่สอง คือกระปุกห่านทองคำและถ้าเขามีเงินเหลือในกระปุกที่หนึ่งกระปุกใช้จ่ายเยอะหน่อยครูเก๋ก็จะให้เขาแบ่งเงินจากกระปุกที่หนึ่งไปรวมกับกระปุกห่านทองคำในกระปุกที่สองและพาเขาไปฝากธนาคารค่ะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ถึงพลังของดอกเบี้ยค่ะ เทคนิคกระปุกสามใบนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่นำไปสอนลูกวัยอนุบาลและวัยประถมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ